ที่เห็นนี้คือฝักดอกคูนเหลืองนะคะ แก่จัดแห้งสนิทร่วงมาจากต้นนะคะ ฝักดอกคูนเหลืองค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมเมล็ดกันนะคะ โดยวิธีการเตรียมค้อนนะคะ เอามาสำหรับทุบ เปลือก ฝักดอกคูนนะคะ ทุบแล้วนะคะ ฝักนี้ ให้เม็ดเต็มเลยค่ะ นี่คือ เม็ดดอกคูนเหลืองนะคะ เราจะต้องกระเทาะนะกระเทาะฝักให้แตกแล้วเราก็เก็บเอาเฉพาะตัวฝักเม็ดสีน้ำตาลนี้ไว้นะคะแล้วก็คัดแยกเม็ดไม่สวยเม็ด นะที่มันไม่งามเอาออกไปแล้วเพื่อที่จะเตรียมการเอาไปแช่น้ำ1 คืน 2 คืน หรือ 3 คืนแล้วแต่ใครจะรอให้มันแตกรากสั้นหรือยาวนะคะ นี่คือการเตรียมเมล็ดดอกคูนนะคะ สำหรับเอาไปเพาะต้นกล้ากันต่อไปนะคะ บ้านใครมีอย่าลืมนะคะ นี่นะ ครูดาวาไรตี้ก็ไม่ได้เอามาจากไหนนะคะนี่ค่ะ ต้นดอกคูนเหลืองหน้าบ้านนะคะ ปีที่แล้วตั้งใจไว้แต่ไม่ได้ทำปีนี้ลงมือทำทันทีค่ะนะคะ พูดแล้วต้องทำทันทีค่ะ ถ้าเราไม่ทำทันทีมันลืมนะ กิจกรรมในชีวิตของเรามีเยอะแยะมากมายนะคะ รีบทำนะคะ คิดอยากจะทำอะไรรีบทำค่ะ ลงมือทำทำทันทีแล้วก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นตามสมมาตรปรารถนา อย่างที่ครูดากำลังจะทำตรงนี้คือ มีความตั้งใจจะเพาะต้นกล้าดอกคูนเหลืองนะคะ เพื่อสำหรับเอาไว้จำหน่ายจ่ายแจกปลูกในพื้นที่สาธารณะนะคะ เพื่อช่วยลดโลกร้อนนะ เพิ่มออกซิเจนให้โลกนะคะ นะร่วมด้วยช่วยกันนะโลกสวยด้วยมือเรานะคะ แกะ เม็ดดอกคูนเหลือง เตรียมแช่เม็ดเพาะกล้านะคะ